มื้อนี้เมนูเนี่ยพี่น้องเครื่องใน เครื่องในงามเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ เบิ่งเด้อครับเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ย เจ๊แก้วครับบัดนี้ พร้อมเฮาพร้อม แจ่วขมคัก ดีแท้พร้อม เอามาตลับลาบลั่น ยายร่องพุ่นล่ะ ร้านยาร่อง มาเบิ่งพี่น้องสิพัน ผ้าขี้ริ้วพันตับเบิ่งพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้ย ตอนใหญ่ๆก่อน ใส่นี่พร้อมเลยครับนี่คันแทนา ใส่หอมจักหน่อย อยากนำบ่น้อ